ไปข้างหลังมาแล้วเหรอ
ล้อมรอบเลยอ่ะ แต่ลิงร้องมั้ย
ชื่อ
รู้แต่มีไอ้นี่ทุกอันเลยนะ เหมือนมีกระถางทูบ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาขึ้นยอดเขาพิชิตบันได 606 ขั้นที่วัดเขาสนามแจง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีค่ะ
ข้างหน้าเลย ข้างหน้าจะดูดี นี่ก็ไม่ถึงใจนี่หรอกเพราะว่า
ก็เมื่อยอยู่นะ
ที่เขาบอกมาที่เขาเคยมากัน
ไหนอะ
นี่ไง
อุ้ยเจอแล้วหนึ่ง เขาจะหยิบ
น้องอย่าเพิ่งลงมาได้ไหมอะน้อง
โทรศัพท์หนูไหมอะ
ก็ทำไม่ชันไง เดินเรื่อยๆ
โอ้โหเห็นที่นาเลยอะ
ไหนอะ มันต้องขึ้นไม่สูงกว่านี้ปะ
ข้างบนนู้นไง
โอ้แต่ต้นไม้สวยอะ
ครึ่งทางได้ละ
ฮะ ใช่เหรอ
ก็ดูดิความสูงมันอะ
ใจคิดปากสอน กายลิขิต โอ้คำสอนเยอะมาก
ไม่อ่านเหรอ รอบนี้ไม่ไปอ่านเหรอ
อ่านแล้ว มามืดกับสว่าง ฮะ ดับเกิด แล้วเราก็อยู่กึ่งกลาง ดูสิคะ
ไปค่ะ
ลมหายใจ
ได้ยินเสียงหอบแหกแหกแล้วเนี่ย หาที่พักก่อนดีกว่า ไปค่ะ
น้องชายฉันมาจะไหวไหม
ไม่ไหวหรอก
ไม่ใช่ ไอ้เจ้าวัดอะดิ
อ๋อ
อยากมา
ไม่มีเพื่อนมาเหรอ
บอกผมว่าผมอยากไปนะ
เร็ว
แต่ช่วงนี้มันอ้วนด้วย
พี่ปูหันมาหน่อยเร็ว ไหวไหมคะ
ไหวค่ะสู้ๆค่ะ
สู้ชีวิต ครึ่งทางจริงเหรอ หนูว่าหลอกว่ะ
ใบข่อยแล้วแหละ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว สุดยอด ไม่ร้อนอย่างนี้ก็
ไปต่อค่ะทุกคน เฮ้ย เริ่มเหนื่อยแล้ว แต่ก็พักตลอดทางเลย โอ้บันไดเริ่มชันแล้วอะ
ไหม
ไม่เหนื่อยสิ
สู้ไหม
สู้สิ เราขึ้นมาหลายนั่นแล้วนะ
เดี๋ยวกันนะ เริ่มชัน
เริ่มชันแล้ว โอ้ยมีข้อความด้วย อะไรเนี่ยมิใช่ที่เที่ยวเล่น แดนเคารพ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นลมขึ้นมา หาโฆษณาไม่เจอเลย เปิดเจอแล้วก็เจอ หายใจไม่ทัน อยากรวย แต่ไม่ทำงาน อยากไป นิพพาน แต่ไม่ภาวนาก็ เดี๋ยวต้องกลับไปภาวนาใหม่
รางวัลที่หนึ่งจงมา เที่ยง
ภาวนาพุทโธตอนนี้ผีเสื้อออกเยอะ
ผีเสื้อตัวเล็กเต็มเลย
สารกลางเต็มเลย พุท โธ พุท
ปางสีดาสินั่นนะ
ฮะ
อชปางสีดา
อ๋อ พุทธ
แหล่งผีเสื้อ
อุ้ยแต่เมื่อวานเนี่ยไปประชุมอะ
แต่ผมยังไม่เคยไปนู่น
ผีเสื้อเต็มสารกลางเลย
นู่นไอ้จอยมันเคยไป
อ๋อ
ผมไม่เคยไปหรอก
เขาบอกผีเสื้อเยอะมาก
แหล่งดูผีเสื้อ
แต่ทุกอุทยานเลยนะ จะมีผีเสื้อออกเต็มตอนนี้
โอ้ย น่าจะใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
มีบันไดด้วย
เย้
3 รอบแล้วใกล้อ่ะ
นี่ไงที่เราเจอว่าเป็นธูปเป็นเทียนอะ
ใกล้แล้วค่ะ น่าจะใกล้แล้ว แต่ว่า เห็นบันไดแล้วก็พักก่อนเนาะ เห็นบันไดก็ต้องพักก่อนแหละพี่
ตูบาดาลนะคะ
ประตูบาดาลอยู่ตรงไหนคะ
เราขึ้น จึงยังไม่ถึงเขาสนามแจงเพราะเราต้องผ่านประตูบาดาลก่อนนะคะ
ใช่เหรอคะแล้วบาดาลอยู่ตรงไหนอะ
ใช่ค่ะ มองด้วยจิต มีสมาธินะคะ
อ๋อ เราจะเห็นใช่ไหมคะ
แล้วเราจะเห็นค่ะ
โอเคค่ะไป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 ต่อ
ศีลสมาธิค่ะ
เดินห้ามพักเลยนะ
เขาบอกว่าเดินด้วยจิต มีสมาธิ เพราะทางขึ้นจะชันนะคะ
ถึงละ
ไปถึงแล้ว แต่ว่าต้องเดินระวังขี้ลิงด้วยนะคะ พี่ปูระวังขี้ลิงด้วยนะ โอ้ ถึงแล้วค่ะทุกคน โอ้ ขาสั่นกันเลยทีเดียว ถึงแล้วค่ะทุกคนสวยมากเลยค่ะ โอ้ว้าว เล่นเอาหอเหมือนกันค่ะทุกคน แต่เวลาขึ้นบันไดมานะคะ ช่วงใกล้จะถึงนะคะ ก็ต้องระวังขี้ลิงนิดนึงนะคะ จะมีขี้น้องลิงนะคะ เต็มเลยค่ะ เห็นคนที่นี่บอกว่าถ้าเป็นช่วงบ่ายนะคะ ลิงก็จะเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ สวยไหมพี่ปูข้างหลัง ไปข้างหลังมาแล้วเหรอ
ล้อมรอบเลยอ่ะ แต่ลิงร้องมากเลย
ชื่อ
งั้นก็ฟ้องเอา
ลิงเยอะไหม
เยอะแต่อยู่เขาอยู่ข้างบนละ
ร้องหากันไง
สวยนะ
ค่ะทุกคน
ลงไปทางนู้นเหรอ
เดี๋ยวพาดูรอบๆนะคะ โอ้ย สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ มองเห็นข้างล่างนะคะ เป็นทุ่งนาค่ะ ไหนพี่ปูอยู่ไหน
เอามั้ง จ๋า
พี่หันมาหน่อยสิ อยู่ไหนคะ
จะเอ๋
นี่ อยู่โน่นแล้ว ร้อนไหม
ไม่ร้อนค่ะ
สวยไหมคะ
รู้สึกมีความสุขค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะสมกับที่ขึ้นมานะคะ
เย้ นี่นะคะ ข้างล่างก็สวยค่ะ
ขึ้นมาเราต้องชมทุกที่นะ ถ้าไว้ทุกที่เนี่ยจะเสียแบบไอ้นี่มากเลย
นี
เสียโอ่กาส
มีทุ่งนาด้วยค่ะ
ขึ้นมาทั้งที
โอ้ย นี่นะคะทุกคน ข้างล่างเนาะ
แต่สวยจริง โอ้โห
โอ้ยลมพัดมาทีหนึ่งนี่เย็นชื่นใจมากเลย
เย็นเย็นตรงไหนไม่มีแดดก็จะเย็นนิดนึง แต่ตรงไหนมีแดดก็คุ้ม
นี่ค่ะลมพัดมานะคะโอ้โหเย็น
คุ้มนะคะคุ้มค่ะคุ้ม
ตันอันนี้มันทางตัน
ใช่ตรงนี้ตันแต่ตรงนู้นไม่ตัน
ตรงไหน
ตรงที่เมื่อกี้ไปเมื่อกี้ไม่ตัน
เหรอเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเดินไป
ที่มันลงไปโน่นได้
แล้วเราจะลงไปข้างล่างก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นมาตรงนี้เจดีย์
มันไปไม่ได้
เพราะยังไงเราก็ขึ้นมาเนาะ
บ้านกุ๊กไก่มันไปทางนู้นนะเนาะ
น่าจะใช่ นี่คืออะไรพี่ปุ๊
นั่นน่ะสิ เขาไม่ได้เขียนอะไรไว้อะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรอะ
เลยบ้านกุ๊กไก่ไปหน่อยนึงก็ นาเจ้าแจ๊ดเขา เดินข้าวไปส่งอยู่
นี่นะคะชื่อ
โอ้แต่มีไอ้นี่ทุกอันเลยนะ เหมือนมีกระถางทูบ อ๋อตรงนี้เป็นลาน
ไหน
มองจากข้างบนมาตรงนี้เป็นลาน
จอดออก
แต่ลานสวยอะ ลานสวยมาก สวยไปหมด
ไปค่ะกลับขึ้นไปข้างบนกันเหมือนเดิม
ไปที่ตรงที่มีไอ้นี่ตี
ชืบ
เลขตีเลขตี
ว้าวมุมนี้ก็สวยนะคะทุกคน นี่ ว้าว นี่นะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ก็ยังไม่เบื่อนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยค่ะ เวลามีลมพัดโชยแบบนี้นะคะ เย็นสดชื่นมากๆเลยค่ะ โอ้ย อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะคะ ได้เวลาลงแล้วนะคะทุกคน นี่ตอนลงนี่ก็เหมือนเดิมนะคะ สบายมากค่ะ ไม่หอบแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆเดินลงไปกันค่ะ
มันเป็นปาน
อ๋อแสดงว่าเขาไม่มาโกหกหรอกแต่ขนลุกนะ
จ้าเอ เจอน้องนะคะ แต่น้องกลัวเรา
แต่น้องเขาหนีเลยอ่ะ
นี่ไง น้องมองหน้าเราอยู
เดินกันแบบว่า
่
นาเลยอ่ะ
อีกตัวนึงไปนู่นแล้วค่ะทุกคน
ดูเขาเฉยๆอ่ะ แสดงว่าเขาแบบว่าสมบูรณ์อาหารด้วยปะ
ตอนลงเป็นไงจ้าพี่โป๊
สบายสบายค่ะชิลมากเลยค่ะต้นไม้ร่มรื่นนะคะ ตอนขึ้นอาจจะอืดนิดนึง
ตอนขึ้นนี่อึดนิดนึงเลยอีกนิดนึงเหรอ
ใจนิดนึง
ใช่ไหม
นิดนึงอ่ะเขาแค่แบบ
เย็นละเย็นละ
ฮะ
อากาศเย็นละ
ไม่ค่อยชัน แต่กลางคืนน่าจะอากาศเย็นนะ คิดว่าเขาน่าจะแบบว่าพาคนขึ้นเดินมาปฏิบัติธรรมข้างบนแน่เลย เพราะเขามีห้องลงห้องน้ำอะไรอยู่ข้างบนหมดเลย สำรวจของเขา
สำรวจทั่วไหม
ทั่วแต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งที่ไม่กล้าเข้า เขาไม่ให้เข้า เลยได้แต่สาธุอยู่ข้างล่างประตู
ค่ะ ตอนลงนะคะโอ้ลมพัดมาชื่นใจ
บางทีความสุขก็ไม่ได้อยู่ไกลนะคะ
มันลงยากมาก
อยู่รอบๆตัวเราค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ